ผมมาเมื่อ 20 เดือนที่แล้วยังแบบต้นยังไม่โตเลย
ยัง เป็นป่าไอ้ป่าหญ้าอยู่
ยังเป็นหญ้าคา
อันนี้ใบยี่หร่า
ใบยี่หร่า
ยี่หร่าที่มาแกงปลาผัดเผ็ดอะไรนี่นะครับที่ร้สร้อนแรง
โอ อันเนี้ย หอมหอมมากเลยนะฮะ
แล้วก็จะมีโหระพาอย่างนี้นะครับ
หัวละพา
ก็ปลูกไว้
อันนั้นอ้อยเหรอครับ
อันนี้เป็นอ้อยกรอบอ้อยควันเนี่ยที่กินสดนะ
อ๋อ
ส่วนนี้อันนี้เป็นอ้อยไอ้สุพรรณ50ที่คั้นน้ำ
อ๋อ
หน้าแล้งแล้วก็มีน้ำอ้อยกิน
อืม
อันนี้ไว้เคี้ยวบริหารกาม
มีมะนาว
มีมะนาวมีกล้วยมีแล้วมีแผ่นดินอ่ะก็ปลูกก็อยากได้อะไรก็ปลูกไว้
เราก็จัดสรรว่าเอ้ยในพื้นที่เราก็ทำนาสักหน่อยหนึ่ง
ใช่พอกินอ่ะเราไม่ได้ทำนาขาย
เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกไว้
ใช่ เอามันลงดินไว้แล้วมันมีโอกาสได้กินถ้าเราไม่ทำมัวแต่คิดมาก
ครับ
แล้วไม่ได้ปลูก นั่นคือไม่มีโอกาสได้กิน
อาจารย์มีกล้วยใบด่างหรือเปล่าครับ
อ๋อ
น่ามันด่างนะอาจารย์
ดังครับ
ไปดูหน่อยล่ะ
คือ มันเป็นโรคใกล้ตาย
อ๋อเหรอฮะ ไม่ใช่ว่าด่างที่เขานิยมกันนะ
ไม่ใช่นะ
นี่กล้วยใบด่างนะฮะ <laughs> ด่างจริงๆนะครับ ออกเหลืองๆเลยมีจุดดำๆด้วย
อันนี้เป็นกล้วยไข่นะครับปลูก
อืม
คู่กับมะนาวไว้นี่มะนาวแล้วก็พอมีกินนะครับ
ครับ
มีลูกของเราแค่กินเราก็มี
คันนาของอาจารย์นี่ก็จะลงไม้ป่าไว้เนี่ย
ลงไม้ป่าไว้เลย
มีอะไรบ้างนี่ฝั่งนี้คืออะไรครับต้นเนี้ย
อันนี้มีต้นยมหอมอันนี้มีต้นลังนะครับต้น พยอม
อ๋อนี่ต้นพยอม
นี่ต้นลัง
ต้นรังที่เอาไปทำรังนี่แหละครับ
ที่เอาไปทำเสาบ้าน <laughs> ทำมันคือนะตอนออกใบใหม่ๆเขาจะสีแดงสดสวยมากเลย
สวยเนาะ สวยสวยสวย
สีแดงแป๊ดเลย นะครับตรงนี้
อาจารย์ปลูกก็เป็นแนวเลย
ปลูกปีที่แล้วเพราะว่า ต้องการ
เอ้าอาจารย์ไม่ได้ปลูกอย่างเดียวมีรังมี
พยอม
พยอม
มียางนา
ยางนา
นนทรี
นนทรีป่า
ไอ้นั่นยังมีอะไรคอแลน
คอแลน คอแลนคืออะไรครับ
คอแลนเนี่ยไอ้ลิ้นจี่ป่า
ลิ้นจี่อีสาน
ที่เปรี้ยวๆ
อ๋อ
เขาเรียกอะไรนะ ปักแงว
อ๋อ บักแงว
ปักแงว
แล้วก็มีเตาถ่านตรงนี้
เผาถ่านนี่
โอ้โหถ่านสุดยอดมาก
เปิดถ่านออกมา อันนี้ให้พวก
นะครับ
เด็กๆที่เขาฝึกกับเราให้เขาฝึกเผา
ครับ
ให้เขาฝึกเผา
นอนนี่ด้วย
กางเต็นท์นอนเลย เป็นพวกสะเหลาพวก
ไม้แดงไม้แดง
มะค่าอันนี้ไม้แดงอันนี้ไปปลูกปีที่แล้วตอนเล็กๆอ่ะ
อ๋อ โอ้โห
นะครับ
ปีเดียวนี่เห็นแบบขึ้นแบบสูงเลยนะ
อันนี้ปีเดียวเนี่ย ปลูกมะกล่ำไหมก็
แล้วส่วนด้านหลังนู้นนะครับพวกมะฮอกกานี
อันนี้ป่านี้ก็ปลูกประมาณ4 ปีกว่าแล้วเป็นมะฮอกกานีต้นสักนะต้นถินเทพาแต่ห่างๆแต่เราก็จะมาสังเกต
4ปีแล้ว ครับ
ปลูกป่า ถ้าสังเกตด้านตรงนู้นจะไม่มีกระถินเทพาผมจะปลูกสักก่อนกับมะฮอกก่อนตรงเนี้ยปีหนึ่ง
ครับ
ต้นใหญ่กว่าทุกต้น
อือฮึ
แต่สังเกตว่าผมเอากระถินเทพา มาแทรกใส่กับพวกสักมะฮอกขนาดปลูกห่างๆนะ สักมะฮอกไม่โต
ครับ
เห็นไหมยังต้นเท่าขาเท่าอะไรอยู่เลย
ครับ
ใหญ่แต่เทพา
โอ้ 2-3 เท่าเลยครับ
ใหญ่แต่เทพา
อันนี้อะไรครับใบ
อันนี้มะกล่ำมะกล่ำเนี่ยปลูกปีที่แล้วนี่
แปลกๆมะกล่ำเนี่ยฮะ
มะกล่ำต้นนี่
ใบใหญ่นะฮะ
ที่ยอดมันลวกที่มันพลิกได้
อ๋อ
นะครับ มีสะเดาเทียม ค่าเรามีไม้แล้วเราก็ปลูกของเราไปอ่ะ
โอ้ชอบไม้จังเลยไม้แดง
นี่ก็ไม้แดง อันนี้ก็
อันนี้คือต้น
ต้นสงวน
สงวน
หรือชาวบ้านก็เรียกต้นขนวน
อืม
คือไม้ไหมที่ผ่าแล้วมันแตกเป็นชิ้นๆ
คล้ายๆกาบ กล้วย
กับกล้วยอ่ะ
อืม
แต่ตรงนี้เราไว้ทำร่มเงา
อาจารย์ต้นไม้ของอาจารย์นี้แค่4 ปี
ป่านี้ 4 ปี
สามารถ ทำใบไม้ได้แล้ว
ก็ดูเนี่ยเข้าไปดูนี่มาดู
โอ้โห
คือใบปีมันก็ร่วงมามหาศาล
นี่ ครับ
อันนี้ก็กวาดเลยแค่ป่าอันนี้เวลาว่างๆนะครับมาทำนี่ก็กอง
ไม้ผสมผสานใบไม้ผสมผสานตรงเนี้ย
ใบไม้ในป่าเหรอเทพาใบสักใบอะไร
4 ปี เทพานี่กี่ปีนะครับ
4 ปีนะครับ4 ปี
4 ปี
เห็นไหมรู้สึกก็ใหญ่เทพาแต่ พวกไม้สักมะฮอกเนี่ยขนาดผมปวงห่างเขายังไม่โตเลยครับ
ครับ นี่เทพานะครับ
แต่ไม่เป็นไรเพราะโตไม่โตผมต้องการเป็นป่าท้ายสุดมันก็เป็นละ
ครับ
มันสัก
โหผมมาเมื่อ20 เดือนที่แล้วยังแบบต้นยังไม่โตเลย
ยังเป็นป่าไอ้ป่าหญ้าอยู่
ยังเป็นหญ้าคา แล้วก็
อันนี้แค่ 2 ปีที่แล้ว
ท่วมหัวแค่ท่วมหัวเองนะ แต่วันนี้นะครับผลผลิต นะครับก็ ทำ
ก็นี่ก็ทำเงินออกไปเป็นหมื่นแล้วนะ
โอ้
จากใบไม้
ฮะ
อันนี้ว่างก็ ให้
มาดูคนงานกัน
ไม่ใช่คนงานอันนี้เป็นคนในบ้านเราเนี่ยให้มาทำกิจกรรม
อ๋อเป็นคนในบ้าน โหนี่กองนี้
นะว่าง
กองใหญ่นะเนี่ย
ๆอันนี้ก็กองทีนี้เรามีนู่นกองนี่กองนี่3 กองนี้ก็โอเคแล้วเนี่ย
อ๋อ
แต่สังเกตที่ผมบอกว่าตรงนี้5 ปีที่ไม่มีกฐินเทพาเข้ามาร่วมด้วย
ครับ
นะครับใหญ่ไหม
อ๋อ
บิ๊ก ใหญ่หมดเลย
ครับ
ปากมะฮอก แต่เราสังเกตว่าแถวนอกจะใหญ่กว่าแถวใน
เพราะอะไรครับอาจารย์
เพราะเป็นเรื่องของแสงนั่นเองแถวนอกก็ได้แสงมากกว่า
แสงลม
ได้แสงมากกว่า พอได้แสงมากกว่าเกิดการสังเคราะห์อาหารได้ดีกว่า
โหโตนะ
นะครับจึงเจริญเติบโตกว่า
โตสวยงามด้วย
นะครับ แต่ถั่วเฉลี่ยข้างนอกจะโตมากกว่าข้างในนะข้างในก็มีโตมั่งแต่ว่าไม่ทุกต้น
ครับ
อย่างนี้
โอ้ยอันนี้ต้นอะไรครับอาจารย์สวยดี
ต้นไหน
ต้นเนี่ยฮะ
มะเกลือ
มะเกลือครับ
นี่ไงเนี่ยมันมีลูกแล้วมีลูกมา2 ปีแล้วผมปลูกมะเกลือ
กี่ปีครับ
ต้นนี้ก็เนี่ยแหละชุดเนี้ย5 ปีเนี่ย
5 ปี
5-6 ปีนะครับปีที่6เนี่ยนี่
อันนี้ลูกมันเหรอฮะ
มีลูกแล้วขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับไม่ต้องไปเอา ไปหาเม็ดมะเกลือที่ไหนละของเรามี
โอ้กินได้ไหมครับ
ส่วนมากก็ทำยาถ่ายพยาธิหรือย้อมแผลอะไรเงี้ยมันเป็นดำๆใช้ลูกมันนะครับ
ใช้ผลมัน กินได้เป็นยาถ่ายพยาธิได้
ใช่ใช่
เนื้อไม้เป็นไงครับ
ดำครับหนัก ดำเมี่ยม
ต้นสวยด้วยนะ มะเกลือ
เนี่ยผมปลูกไปกลุ่มไว้5 ต้นมะเกลือ1 2 3 4 5 ต้น
โหลูกดกด้วยนะเนี่ย
ก็จะมีลูกอยู่2 ต้น ต้นนี้ กับต้นนี้
เข้ามานี่ร่มมากครับ อ๋ออาจารย์ปลูกเป็นกลุ่มเลย
มันมีไวอาก้าด้วย1 ต้น
นี่คือต้นไวอาก้า
คำมอกหลวง
คำมอกหลวง อ๋อที่สวนผมก็มี
ใช่ใช่แถวนึงแหละ
อาจารย์ไม่ได้ใช้ไหมเหรอครับ
เนี่ยว่าจะฟันทิ้งแล้วเดี๋ยวเขาจะว่าเอาไร้สมรรถภาพ แต่ไม่ฟันหรอกเอาไว้ทำร่มมัน
คำมอกหลวง
คำมอกหลวง
มันมี
ไม้ดอกสวยดอกหอมนะสีเหลืองเป็นดอกดอกดอกไปแล้วก็ออกดอกเหลืองเต็มต้นเหมือนกันนะมีใบมีดอกสวยนะครับเป็นไม้พุ่มขนาดกลางนี่แหละ
โอ้ คำมอกหลวง โอ้น่าปลูกนะ ฉะนั้นต้องไปหาปลูกครับ อีกต้นหนึ่งครับ นี่คือใบอะไรครับ
อันนี้ต้นมะตาดนะครับโตเช้าเขา นะ
มะตาด
มะตาดอย่างที่ผมให้นะไปปลูกต้นหนึ่ง
ครับ อ๋อผมก็มี
อันนี้ไม้มาแซมปีที่แล้วเห็นมันว่างๆ แต่จะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ยผมปลูกกระถินเทพา เนี่ย
ครับ
ต้นสัก ปรากฏว่าไม่งาม บางต้นตายไป
ไม่งาม ครับ
สาเหตุเพราะดินตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นดินดานนะครับหญ้าคาขึ้นแบบดินดานหญ้าก็ไม่ค่อยขึ้นเลย
ครับ
ดินดานแบบเหลืองๆนะครับ แต่หลังจากที่ผมตัดหญ้าแล้วปล่อยมาตัวเนี้ยมันปรับเข้ามาสภาพเดิมแล้ว
ครับ
พอถินเทพาตายผมก็คิดว่ามันไม่เหมาะสมผมจึงเอาไม้ที่ทนแล้งมาปลูกเช่นพยุง
อืม
นะครับนี่ก็3 ปีกว่าดูเนี่ย ปรากฏว่าพยุงที่ผมปลูกตรงนี้20 ต้นใหญ่หมดเลย
ครับ
แต่ถ้าผมว่าเทพามาปลูกมันก็ไม่โตอีก
อ๋อ
มันทำให้รู้ว่าเฮ้ยเวลาเราปลูกอะไรไปมันตายมันไม่ใช่แต่ไม่ใช่ตายต้นเดียวในกลุ่มเนี่ยเฮ้ยมันไม่ขึ้นเลย
อ่าฮะ
ก็แสดงว่าไม่ใช่ที่ของมันละ
อ่าฮะ
เขาปรับเปลี่ยนถ้ามันแล้งเราก็จะหาไม้ที่ทนแล้งจัดๆเช่นพยุงประดูไม้แดงไม้ลังอะไรมาปลูก
โหนี่เห็นภาพเลยนะตรงนี้เพราะว่าตอนแรกนี่พอที่ผมมาใหม่ๆเนี่ยมันยังต้นเล็กอยู่อะ
ต้นเล็ก
พอตอนนี้เราเห็นแล้วโอ้โห
แล้วก็จะมี
เห็นแล้วว่าตรงนี้เป็นป่า
อย่างนี้ไม้ประดับอย่างนี้ก็สีตังนะที่ผมปลูกไว้เนี่ยแล้วก็จะออกดอกม่วงเก็บมา
ต้นสีตัง
เก็บเม็ดไปเพาะได้แล้วเม็ดเยอะแยะนะครับ
มีเมล็ดด้วย
เนี่ยพยุงเนี่ยผมว่าปลูกมันโต แต่ไม้อื่นไม่โต นะครับ
อืม
ที่ตรงนี้
ครับ
พยุงจะเห็นว่าผมปลูกมา20กว่าต้นโตหมดเลย
มันเหมาะ
มันเหมาะเราต้องคำนึงเพราะดินตรงเนี้ยสังเกตว่าดูที่ผมจะไม่เรียบนะจะเห็นว่าผมยกร่อง
ครับ
มียกร่องเหตุผล พอเวลาฝนตกหน้าฝนกลางฝนเนี่ยมันจะแฉะมากพอแฉะมากต้นไม้ไม่เจริญเติบโตผมมองอย่างนั้น
อืม
ผมจึงยกร่องไว้ก่อน แล้วผมก็ปลูกบนร่อง
อืม
มันทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตหน้าฝนได้ดี
ครับ อ๋อ วันนี้โตเร็วเลยนะถ้า
คือหน้าฝนต้นไม้เราเจริญเติบโตได้ดีแต่เพราะว่ารากเขา
ช่วงฝนตก ช่วงฝน
ไม่แช่น้ำ
ครับ
นะครับ ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นพวกแคนาเพื่อล้อมเอาไปประดับ นะครับหรือไม่งั้นเราก็ไปทำร่มเงา
อืม
ของเราอยู่ตรงนี้เนี่ยบางตัวนนทรีป่านี่ขึ้นเองผมก็เก็บไว้นะ
ครับ ฮะ
แต่งเดี๋ยวก็ใหญ่นะครับหลายต้น
เห็นภาพเลยในส่วนของอาจารย์เนี่ย พื้นที่ประมาณ15ไร่เนี่ยนะครับ ตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้ไม้ป่า
เริ่ม
ข้าวต่างๆผักสวนครัว นะครับบ่อน้ำมีปลาโอ้โหเข้ามาแล้วมีผักก้าพันไม้เพาะเองทำดินในพื้นที่ ทำปุ๋ยเองโอ้นี่ครบเลยนะฮะ
คือ เหตุผลก็คือเราต้องพึ่งตนเองให้ได้มากที่สุดนะครับตรงนี้พึ่งตนเองได้แต่เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะเราไม่ได้มาทำวันเดียว
ครับ
นะครับค่อยทำไปเรื่อยๆนะ
ปกติเนี่ยไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดเนี่ย จะมีลูกศิษย์อาจารย์มาแล้วก็มีแฟนคลับอาจารย์มาหาเนี่ยทุกวันเลย
ทุกวันเลยฮะ
วันหนึ่งหลายๆคนด้วย
ทุกวันเลยนะ
ช่วงนี้ก็แบบบางๆไปเพราะว่าสถานการณ์
ก็บางๆไปนะฮะ
น้อยต้นนี้ต้นอะไรครับ
อันนี้กันเกานะครับปลูกแซมไว้ปีที่แล้วนะครับเล็กๆปลูกไว้ อันนี้รอดแล้วล่ะ
ฮะ เห็นแล้วรู้เลยว่ากันเกาเพราะมันสวย
ก็มี ปีนี้จะปลูกเพิ่มสัก
ใบมันสวยดี
20-30 ต้นหนึ่งตรงนี้ไว้เป็นปลูกทีไว้เป็นไม้ล้อม
อ๋อ
ก้าเรามี
กันเกลา
ก็จะเห็นว่าอันนี้ผมปลูกไว้แซมเพราะป่ามันหลอเราก็ปลูกแซมไว้อันนี้ไม้แดงเงี้ย นะครับ
มีแต่ไม้ดีๆเลยฮะ
ไม้แดงนะอะไรเงี้ยเราก็ปลูกแซม
มันสวยดีอ่ะ
อย่างนนทรีที่ไม่ได้ปลูกอันนี้ขึ้นเองเก็บไว้เราก็แต่งติ่ง
ต้นซีป่าเนี่ยขึ้นง่าย
นนทรีป่านะครับ
นะครับ
แล้วเนื้อไม้ดีนะครับ ขึ้นเป็นร่มเงาให้เราได้สบายเลยบางทีไม่ต้องปลูกอ่ะ
แรกๆผมไม่รู้จักมันคล้ายๆนึกว่ามันเป็นหางนกยูงจริงๆมันเป็น
ใช่
นนทรีป่าแต่มันก็ตระกูลคล้ายๆกันเนาะแต่มันเนื้อไม้คนละเรื่องเลยนะ
คนละเรื่องฮะอันนี้เป็นเนื้อไม้ถ้าเกิดว่าแก่จะจัดนี่ก็ถือเกรดเอแหละ เนื้อไม้แก่น
สวยกว่าบาง คือผมชอบมากกว่า มะค่าโมงอ่ะมันสวยกว่า
แก่นสีชมพู
ครับ
แข็งแต่คนมองข้ามนะไม้ตัวนี้แล้วก็ทนแรงนี่สุดยอด
คนสมัยก่อนไม้เขาเยอะเขาก็จะเอานนทรีนี่แหละมาเผาถ่าน
ใช่เพราะว่านนทรีสมัยก่อนเนี่ยถ้าที่มันอยู่ที่ห่างๆอ่ะต้นเขาจะไม่ตรง
ครับ
ทรงพุ่มเขาจะแผ่โดยธรรมชาติเหมือนพยุงอยู่ต้นเดียวก็จะแผ่อย่างนั้นแหละ
เขาไม่ค่อยนิยมใช้
แล้วปีนี้เราจะมี เมล็ด ไออินทนินสีชมพู
อินทนินสีชมพู ที่เป็นดอกๆนี่ที่เป็นเมล็ดเนี่ยฮะ
ใช่ใช่ตอนนี้อินทนินสีชมพู
โอ้ อินทนินมีหลายสีแล้วครับอาจารย์
มีสีม่วงสีชมพูนะครับสีม่วงจางสีอะไร
โอ้โห พอเราปลูกไม้ไว้ในพื้นที่เป็นแม่พันธุ์ได้นะเราก็เลือกคราวนี้เราก็เลือก
ก็ได้เนี่ยคือเราก็เลือกนะทีนี้เราก็ไม่ต้องไปหาเมล็ดพันธุ์ในป่าแล้วนะ
ครับ
อย่างเห็นไหมนนทรีผมก็มีมะเกลืออินทนินต้นสักผมก็เพาะแล้วมะฮอกกานีก็มีแล้ว
อินทนินอาจารย์ก็จะมีแบบหลายสีด้วย
หลายสีครับ
ต้นนี้สีชมพูต้นนู้นสีม่วง
สีม่วงแล้วก็มีทั้งอินทนินบก
โอ้
อินทนินน้ำอินทนินบกนี่คือเกิดอยู่ตามป่า เรียกป่าดิบแล้งทั่วๆไปลำต้นจะสูงตรงดิกขึ้นไปเลยแต่ดอกจะเหมือนกันแต่ว่าดอกเขาจะใหญ่กว่า
อ่า อืม
นะครับใบจะหนาใหญ่กว่า
ตามถนนหลวง
ไม่มีอันนี้เป็นอินทนินน้ำอินทนินบกเราไม่ค่อยเห็นหรอก
ต่างๆเขา ที่น้ำ นานๆจะเห็นทีหนึ่ง
น้อยน้อยคนจะรู้จักนะอันนี้อยู่ในป่าเต็งรังอะไรพวกเนี้ยมันจะแซมอยู่
อืม ครับ อ๋ออินทนินบก
เราไม่อดตายเพราะเราคือคนรักป่า เราจะไม่อดตายเพราะเราเป็นเกษตรกร